อันนี้เป็นโรงทาน เป็นโรงทานข้าวจี่
จ้า
โรงทานข้าวจี่เฮามาแต่ไสน้อครับ
อยู่บึงโน
บ้านนี่ล่ะจ้า อยู่วัดนี่ล่ะ
โอ้ บ้านนี่หยังน้อครับ
บ้านบึงโนนอก
บ้านบึงโนนอก
จ้า
อ๋อ เป็นวันครบรอบ
หลวงปู่อ่อน
เป็นวันครบรอบหลวงปู่อ่อน เป็นมาตั้งโรงทานครับ เป็นศิษยานุศิษย์นะครับ อันนี้เป็นโรงทานปั้นข้าวจี่นะครับ บ่าวเฒ่าขาเลาะ เลาะมาเบิ่งพี่น้องทำบุญครับ โมทนาสาธุครับ อันนี้เป็นโรงทานข้าวจี่ครับ เลาะมานี่มาเห็นโรงทาน ขออนุญาตถามหน่อยเด้อครับ โรงทานเฮามาจากไสครับ
ออกมาจากจันทบุรีค่ะ
โอ้ มาจากจันทบุรี อันนี้เป็นโรงทานข้าวเหนียวทุเรียนบ่ครับ
ค่ะ ข้าวเหนียวทุเรียนแต่ว่าผู้เฮ็ดในบ้านบึงโน
อ๋อ ครับ อ๋อ ข้าวเหนียว
ทุเรียนมาจากจันทน์
อ๋อ ทุเรียนมาจากจันทบุรี เพิ่นมาให้ญาติโยมศิษยานุศิษย์เฮ็ดโรงทานข้าวเหนียวทุเรียนครับ ป๊าด ทุเรียนคิว โมทนาสาธุครับ เลาะมานี่ ป๊าด โรงทาน อ้าว เลาะมานี่ มาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อ โรงทาน โรงทานบั้งข้าวหลามว่าซั่น
คนละกระบอกก่อนนะครับ แจกครับ
เอ้า สองชั้นนะ
หยิบเลยครับ หยิบเลย คนละกระบอก หยิบเอาเลยครับ หยิบเอาเลย
ขออนุญาตนะครับ โรงทานเฮามาจากไสน้อครับ
ครับ หยิบเลย คนละกระบอกครับ คนละกระบอกก่อนนะ
อ๋อ โรงทานมาจากชลบุรีว่าซั่น โอ้ มาเฮ็ดโรงทาน
แล้วมาเอาใหม่ครับ หมดแล้วมาเอาใหม่
บั้งข้าวหลามนะครับ โมทนาสาธุ
หมดแล้วมาเอาใหม่นะครับ ไม่ต้องโลภ
โมทนาสาธุครับ โอ้ มีฮอดโรงทานบั้งข้าวหลามครับ
ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้
เอาพี่น้อง เอาให้เพิ่นได้บุญนำ เอา
หมดแล้วมาเอาใหม่ คนละกระบอกครับ
เออ นะครับ โมทนาสาธุครับ
ครับ คนละกระบอก คนละกระบอก
เลาะมานี่มาเห็น ป๊าด หม้อหยังคือใหญ่แท้นอน ขออนุญาตถามหน่อยเด้อครับ โรงทานเอามาจากไสครับ
นี่แหละมันไกลแล้ว รวยแบบนี้มันมีแต่บ้านเพื่อนนะแม่
อันนี้เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวบ่ครับ
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้ม โอ้ ป๊าด หม้อใหญ่ครับ ขออนุญาตถามด้วยครับ โรงทานเอามาจากไสเนาะครับ ขออนุญาตนะครับ อ๋อ บางพระชลบุรี จากศรีราชา โอ้ มาไกลนี่เป็นศิษยานุศิษย์นะครับ มาตั้งโรงทานนะครับ เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่นะครับ โมทนาสาธุ โอ้ ด้วยความสามัคคีกันครับ เป็นตาได้บุญหลาย ป๊าด มีแต่โรงทาน
เอาเด้อ ได้ ได้
ดูล่ะ
อย่าเข้าป่ามันละ
เอาเลาะมานี่เห็นพี่น้องเฮ็ดหยังเนาะ ปอกปอก อันนี้เป็นโรงทานหยังเนาะครับ
ค่ะ โรงทานมาจากระยองค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็มาจากระยองครับ เป็นโรงทานปาตังโกนะครับ ขอโมทนาสาธุด้วยนะครับ อันนี้มาเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่คือกันครับ อันนี้ครบรอบ เพิ่นจะจัดกันทุกปีนะครับ โมทนาสาธุ เฮ็ดปับปับก็เป็นโรงทานปาตังโกนะครับ พอตัดแล้วเพิ่นก็จะไปทอด อันนี้ก็เป็นโรงทานครับ กำลังลำเลียงเข้ามา โมทนาสาธุ นี่เป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ อนุโมทนาสาธุนำ ที่มาร่วมตั้งโรงทานครับ อ๋อ เป็นโรงทานมาจากโรงทานปาตังโกเก่าครับ